หมอคะ ฉันจะเป็นบ้าได้ยังไงคะ พวกคุณนี่สิเป็นบ้า ใช้เงินจากการค้ายามาฆ่าพ่อค้าขายยาความคิดสร้างสรรค์ดีใช่ไหมล่ะที่ที่ฉันควรไปต้องเป็นคุกสิไม่ใช่ที่นี่ควรต้องเป็นคุกควรต้องเป็นคุก
เอามันนี่นะนี่
โรคจิตเภท โรคอารมณ์สองขั้ว ควบคู่กับ อาการหลงผิดประสาทหลอนขั้นรุนแรง
เอาเถอะ ยังไงซะโรงพยาบาลเล็กๆนี่ก็ดูแลฉันไม่ได้ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะไปเถอะไปเถอะ
ใช่ ที่นี่ดูแลเธอไม่ได้ และยังให้คนนอกเข้ามาง่ายมาก อย่านึกว่าจะไวกว่านะ
จับฉันมัดทำไมล่ะ ฉันจะบอกพวกนายให้นะเขาเป็นนักฆ่าเขาเป็นนักฆ่าเขาเป็นนักฆ่า
ก็บอกมันเริ่มเลย
อย่าประมาทในภารกิจนี้เด็ดขาด อันนาคือเป้าหมายที่มีค่าหัวสองล้าน พยายามเคลื่อนไหวอย่างลับๆอย่าทิ้งพยานอะไรเอาไว้แม้แต่คนเดียว
ผมเป็นนายก
อย่าขยับ
บอกแล้วไงว่าอย่าทิ้งพยาน วางใจได้ไม่มีทางมีพยานแน่
อย่า
แย่แล้ว เป้าหมายเคลื่อนที่แล้วอยู่ที่ห้องศูนย์สามทางทิศตะวันออกของชั้นสองรีบไปไป
ว่างอ่ะไม่มีอะไรทำเอาหัวโขกกำแพงเล่น ว่างไม่มีอะไรทำ นี่
นี่หมอรีบส่งปืนมาให้ฉัน
ฮะ เออ
อีกฝ่ายมี sniper ถ้าไม่ส่งมาเราได้ตายคู่แน่เร็วเข้า
เอาเถอะ ดูเหมือนจะมีคนสนุกกับเกมนี้นะ มาสนุกกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน
ว่าทำอะไรอยู่รีบหนีสิ
วิ่ง หนึ่ง สอง สาม หยุด
เยี่ยมฉันชอบวิธีเคลื่อนไหวของเธอนะ
วิ่ง วิ่ง
ฉันเจอตัวเธอแล้วที่รัก
หนึ่ง สอง สาม หยุด วิ่ง ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย รีบหมอบลง
มาเร็วมาเร็ว
หนุ่มดวงดี
คัมภีร์ฮิปโปเครติสหลักที่หนึ่งไม่ว่าจะเจอกันที่ไหนชายหรือหญิงดีหรือชั่ว
ส่งปืนมาให้ฉัน
เป้าหมายเดียวของฉันต้องช่วยชีวิตให้ได้ขอให้ชีวิตและทักษะการแพทย์ของฉันสามารถ
ถือไว้ให้ดียืนอยู่ตรงนั้นอย่าขยับ
เฮ้ยดีเลิศเป็นที่สุด
ถ้าไม่ไปนายได้ตายตอนนี้นะ
ฉันไม่ไปฉันไม่อยากตาย
โหย
อาศัยช่วงที่เธอเปลี่ยนกระสุนไปตอนนี้
เฮ้ยทำอะไรน่ะ
ทำบ้าอะไรเนี่ย
โอ้ย หูอื้อ
จบแล้ว
ลงรถเตรียมพร้อม
โอ้ วันนี้ทำไมมีคนมาหาฉันเยอะจัง ไปแล้วนะคู่หู
จึกเข้าให้
นายทำบ้าอะไร
โรงพยาบาลมีกฎว่าถ้ามีคนคิดจะหนีต้องฉีดยาระงับประสาท
โอ้ฉันยอมแล้ว
ขอโทษที
มีชีวิตต่อไป
โรเจอร์
อันนาเข้าร่วมกองทัพของรัฐบาลตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี เป็นสไนเปอร์คนเดียวของกองทัพที่สามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะ สามพัน เมตรได้ ทีมที่อยู่ด้วยเมื่อ สาม ปีก่อนถูกโจมตี หลังจากหายตัวไปก็ไปเป็นนักฆ่า และสังหารพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่อย่างน้อย ห้าสิบ คนด้วยวิธีพิลึกพิลั่น ทำตลาดค้ายาใต้ดินปั่นป่วนไปทั่ว
ยังไม่ตาย
เออคือว่าเออ
หน้าสีพานนักศึกษาเกียรตินิยมปอเอกสองใบของเภสัชวิทยาและเวชศาสตร์คลินิกทำงานเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลจิตเวช น่าสนใจ คิดไม่ถึงว่าเธอจะถูกคู่หูหักหลังซะแล้ว
เฮ้ยนี่นี่นี่ฉันบอกหลายครั้งแล้วไงฉันไม่ใช่คู่หูอะไรของเธอทั้งนั้นผู้นายจำผิดคนแล้ว
เขานั่นแหละคู่หูของฉัน
ฉันอธิบายไปหลายครั้งแล้วไงฉันเป็นแพ้รับบาปเป็นแพ้รับบาปนะฉันไม่ใช่คู่หูอะไรของเธอทั้งนั้นนะไม่ใช่เธอน่ะเป็นบ้าเธอบ้าไปแล้ว
เอาละคู่หูนายไม่ต้องอธิบายแล้วเราสองคนเปิดเผยไปแล้วแบบนี้ก็ดีแล้วเราอยู่นี่กันสองคนเราเป็นคู่หูกัน
คุยกันจบหรือยัง
ฉันพูดจบแล้วตามพวกนายแล้ว
พูดจบแล้วงั้นเรามาต่อกัน
อย่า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 นายต้องการจะทำอะไรกันแน่
ฉันมาเจรจากับเธอ ช่วยฉันฆ่าคนหน่อย
โอเค ฉันตกลง นายช่วยปล่อยฉันก่อนเถอะ ว่ามาสิ ฆ่าใครล่ะ
เราคือกองพลที่สามแห่งราชวงศ์ลี่ปีหวาลารับคำสั่งโดยตรงจากกษัตริย์องค์กรให้ลอบสังหารกษัตริย์องค์ใหม่ที่รับตำแหน่งต่อ
อะไรเนี่ยศึกชิงบัลลังก์หรือไง
ลี่ปีหวาลาเป็นแหล่งค้ายาเสพติดมาตลอดแม้อำนาจผู้ค้ายากับรัฐบาลจะพัวพันกันแต่ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของกษัตริย์พอกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมาเซ็นพระราชบัญญัติการปลูกฝิ่นถูกกฎหมายเพื่อทำยาเสพติดเป็นภัยต่อประเทศและประชาชนสมควรตาย
เดี๋ยว นายฉีดอะไรให้ฉัน
เข้าปาก
นาโนบอม หนึ่งในมาตรการป้องกัน หนึ่ง ถ้าเธอปฏิเสธภารกิจฉันก็จุดชนวนระเบิดซะสอง ถ้าเธอหนีฉันก็จะจุดชนวน สาม ภารกิจล้มเหลว ฉันก็จะจุดชนวน
นี่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนเหรอ
หลังภารกิจสำเร็จฉันจะเตรียมตัวตนใหม่ให้เธอรวมถึงเงินก้อนใหญ่ด้วยใช้วิธีทางการทูตถอนหมายจับให้เธอได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสงบ องค์กรค้ายาเสพติดระหว่างประเทศตั้งค่าหัวเธอที่สองล้านเหรียญอยู่ในรายชื่อนำจับของสามสิบสองประเทศเธอแทบไม่ต่างอะไรกับคนตายนี่คือทางออกของเธอ
โอเค ดิว แต่ฉันมีข้อแม้ ฉันขอพาหมอหน้าสีผ่านจอมสิ้นหวังไปด้วย
เป็นบ้าหรือไงฉันไม่ได้ชื่อหน้าซีพานไม่สิไม่ใช่ฉันนี่แหละหน้าซีพานแต่ไม่ใช่หมอจอมสิ้นหวัง ช่วยด้วย